ตัวอย่างที่ สามจุดสี่ นะครับ จงเขียนโปรแกรมเพื่อคำนวณหาค่าดัชนีมวลกาย บี เอ็ม ไอ นะครับ เป็นค่าดัชนีที่คำนวณความสมดุลของน้ำหนักและก็ส่วนสูงนะครับ เพื่อนำมาเป็นตัวชี้วัดระดับความอ้วนผอมของมนุษย์นะครับ โดยคำนวณได้จากนำน้ำหนักมาหารด้วยกำลังสองของส่วนสูงนะครับที่เป็นเมตรนะครับ โดยมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าดัชนีมวลกายน้อยกว่า สิบแปดจุดห้า แสดงว่าต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ หรือตั้งแต่ สิบแปดจุดห้า นะครับ แต่น้อยกว่า ยี่สิบห้า นะครับ ให้เป็นระดับปกตินะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า แต่น้อยกว่า สามสิบ นะครับ ให้มากกว่าเกณฑ์นะครับ หรือตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไปให้เป็นว่าโรคอ้วนนะครับ ตัวอย่างของผลลัพธ์นะครับ ก็จะให้ใส่ความน้ำหนักไปนะครับ แล้วก็ใส่ความสูงนะครับที่เป็นเมตรนะครับ ค่าที่ได้ก็จะออกมาเป็นค่า บี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ให้บอกด้วยว่าเป็นสถานะไหนนะครับ เนื่องจาก ยี่สิบเอ็ด เป็นปกตินะครับกำหนดให้น้ำหนักนะครับ ความสูงนะครับ แล้วก็ บี เอ็ม ไอ นะครับ สำหรับตัวแปรที่กำหนดให้นะครับ ก็จะมีน้ำหนักนะครับ มีความสูงนะครับ มี บี เอ็ม ไอ นะครับ จากนั้นทำการป้อนค่านะครับ น้ำหนักเข้าไปก่อนนะครับเมื่อป้อนน้ำหนักได้แล้วนะครับ ก็ป้อนความสูงนะครับ เมื่อได้ค่าความน้ำหนักแล้วก็ความสูงแล้ว เราก็มาคำนวณหาค่า จากนั้นก็ทำการคำนวณนะครับค่า บี เอ็ม ไอ นะครับ โดยให้น้ำหนักตั้งหารด้วยนะครับ ความสูงยกกำลังสองนะครับ โดยความสูงนี้จะต้องเป็นเมตรนะครับ เป็นเมตร เมื่อเราได้เมื่อเราได้ค่า บี เอ็ม ไอ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาค่า บี เอ็ม ไอ เนี่ยมาเช็คเงื่อนไขนะครับนะครับ โดยถ้าค่า บี เอ็ม ไอ นะครับน้อยกว่า สิบแปดจุดห้า นะครับ ก็ให้ขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ อยู่ในขั้นผอมนะครับ แต่ถ้านะครับ บี เอ็ม ไอ น้อยกว่า ยี่สิบห้า นะครับ ก็ให้ขึ้นข้อความแบบปกตินะครับ รูปร่างปกติ แต่ถ้า บี เอ็ม ไอ น้อยกว่า สามสิบ นะครับ ก็ให้ขึ้นเป็นน้ำหนักมากกว่าเกณฑ์นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ คือมากกว่านี้ น้ำหนักมากกว่านี้ก็คือให้เป็นลักษณะของโรคอ้วนนะครับ ลองมารันดูผลลัพธ์กันเลยนะครับ ใส่น้ำหนักไป หกสิบห้า นะครับ ความสูง หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ เมตรนะครับ เป็นลักษณะของ normal นะครับ แล้วก็ บี เอ็ม ไอ คำนวณได้ ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะครับ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ